เมื่อหนุ่มอังกฤษกินตำแตงครั้งแรก มีแตงกวาเหลืออยู่ครึ่งลูก ทำตำแตงไข่ต้มไหมไม่เอา เอาไข่เจียวดีกว่าทำตำแตงไข่เจียวกินดีกว่าวันนี้ มะนาวก็เหลืออยู่ลูกนึงเหี่ยวๆเนี่ย ได้เครื่องมาครบแล้วพริกแห้งใส่เม็ดเดียวก็พอ สงสารคนกินด้วย แล้วก็กระเทียม มะเขือเทศ แตงกวา เป็นไงฮะตำแตงผู้ดีอังกฤษ เสร็จแล้ว เผ็ดสะใจมาก ไม่ต้องถามนะว่าตำยังไง <laughs> ครกเป็นแบบยังไง เดี๋ยวจะโชว์ครกให้ดู <laughs> ไม่ปลาร้าแล้วก็ไม่ผงชูรสนะคะ เดี๋ยวมาชิมกัน ชิมตำแตงโอ้โห ซีเรียสมากๆ
<laughs> Very nice, darling.
ว้าว เอดี้ชอบตำแตง โอ้เลยตักใหญ่เลย
How many chili?
Do you really want to know?
Let me guess, six
Yes.
or more?
Six.
Uh-huh. No problem.
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์หรือกดติดตาม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า